เรื่องปรับครม.
ใช่เรื่องปรับครม.เนี่ยแหละอืม
เรื่องปรับครม. เปิดฉากคุณทักษิณก็บอกว่าได้คุยกับนายกอิง
ค่ะ
นายกอิงก็บอกว่ากับพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
กับครม.รัฐมนตรีร่วมครม.ก็อาจจะขัดใจบางคนบ้างทำงานช้า
ใช่
แต่ก็ยังอยู่ในวิสัยที่พอพูดจากันได้
ค่ะ
ยังไม่ปรับครม.
ยังไม่เห็นความจำเป็นไงต้องปรับ
คราวนี้นักข่าว สุดยอดเลย ผมให้คะแนนเต็ม 10
A บวกบวกอ่ะเหรออืม
โอเค นายกอิงบอกพ่อ ว่ายังไม่ปรับครม.
ค่ะ
แต่ความเห็นส่วนตัวของคุณพ่อทักษิณคิดว่าควรปรับเปลี่ยนครม.บ้างไหม
ก็ไปฟังสิ
เชิญ
อยากรู้ใช่ไหมคะลองฟังค่ะเชิญค่ะ
และในสำหรับตัวท่านนะคะ มองยังไงบ้างคะ
สำหรับผมนะฮะ
การทำงานของครม.
ก็ แน่นอนฮะ บางอันเนี่ยเราต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดฉับไว ก็จะเจอคนนักรำวงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ชอบก็พยายามบอกว่าอย่ารำวงมาก นะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร เพราะว่าการบริหารเนี่ยเป็นนักรำวงเนี่ยมันเป็นนักบริหารที่ดีไม่ได้
แต่ไม่ได้แนะนำทางคุณอิงไปใช่ไหมคะว่าควรจะปรับหรือควรจะ
ไม่ฮะอันนี้เป็นหน้าที่ของเป็นอำนาจและหน้าที่แล้วก็เป็นสปิริตของท่านนายกเอง
เอาคนไหนมาแทน
นะผม มีหน้าที่ให้คำปรึกษาถ้าต้องการจะปรึกษา มหาเดแปลคำว่า advisor แปลว่า those who must obey
เอาละครับนายกอิงนายกโลก
ค่ะ
บอกว่ายังอยู่ในวิสัยที่พอจะกระตุ้นพอที่จะคุยที่จะเคลียร์กันได้แต่อดีตนายกพ่อ
ยังทำงานกันได้ ค่ะ
ก็ไปอีกทางถ้าเป็นความเห็นส่วนตัวของอดีตนายกพ่อ
อืม ค่ะ
ก็จะบอกว่ามันก็ควรจะต้องปรับบ้าง
นายกพ่อบอกว่า เออ
รำคาญ
พวกรำวง
รัฐมนตรีประเภทที่ชอบรำวงรำอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่รู้จะรำอะไรกันไปถึงไหน
เออ
แน่
ชัดไหมหมายถึงพ่ออะพ่อชัดอืม
<laughs> พ่อชัด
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 อืม
พ่อชัดแสดงว่าอดีตนายกพ่อเนี่ยก็คงจะจ้องครม.นายกลูกมาพักใหญ่ๆแล้วล่ะ
ส่งสัญญาณชัดด้วย ใช่ถึงได้รู้
เริ่มจะเห็นลีลา ของรัฐมนตรี
รำวง
ของพรรคแต่ละพรรค
เออ
มาสักระยะหนึ่งจึงออกปากมาคำหนึ่งหลุดมาคำบอกว่ามีรัฐมนตรีบางคนชอบรำวง
อืม อืม เออ
รำอยู่นั่นแหละ
เออ นั่นสิใคร
รำมากเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่ นักบริหารจัดการที่ดี
ไม่ใช่นักบริหารที่ดีอืมหรือเป็นนักบริหารที่ดีไม่ได้
<laughs> ถ้าเป็นผมผมขี่ออกแล้ว
เอออันนี้ต่อเติมใช่ไหม
เอา แต่ว่ากันที่จริงด้วยความเคารพเราทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ
<laughs> ค่ะ
เราก็ทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง
อืม
ในทางการเมืองอะไรยังไม่ถึงเวลาห้ามพูด
ค่ะ เออเดี๋ยวนะอะไรยังไม่ถึงเวลาห้ามพูด
อะไรยังไม่ถึงเวลา
ห้ามพูด
ถ้าจำเป็นก็โกหก
อืม
ดังนั้นวันนี้ ดังนั้นวันนี้ที่บอกว่ายังไม่ปรับครม.ไม่คิดที่จะปรับครม.
อืม ถอดรหัสได้ว่า
ด้วยความเคารพอย่าเพิ่งยึดเอาเป็นสรณะ
อืม
มันต้องหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้านไปเสียก่อน
ค่ะ
มันต้องพ้นศึกซักฟอกฝ่ายค้านไปเสียก่อน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยถามแล้วค่อยพูดกันอีกที
อืม
จำไว้เลยนะการเมืองถ้ายังไม่ถึงเวลาเขาจะไม่พูด
อืม
ถ้าเซาซีมากก็พร้อมที่จะโกหก
ต้องโกหกใช่ไหม
มันพูดไม่ได้
เออ
มันพูดไม่ได้ไอ้เรื่องปรับครม.พูดล่วงหน้าไม่ได้
แปลง่ายๆก็คือเรื่องปรับครม.ตอนนี้ก็ฟังไว้ยังไม่ถึงเวลาของมัน อืม
ตามแพทเทิร์นทางการเมืองมันต้องปรับไม่ปรับไม่ได้
ค่ะ
และจังหวะที่จะปรับก็คือต้องหลังศึกซักฟอก
อืม
ตอนนี้ใครตอบอย่างไรก็ฟังกันไปเรื่อยๆ
ฟังไป
โอเค